สวัสดีค่ะ วันนี้ครูก็จะเฉลยข้อห้ากับข้อหกเนาะ อ่ะมาเลย เริ่มแรกอสมการ อย่างแรกต้องทำไงคะ กำจัดล็อกทั้งสองข้าง เมื่อเราเอาล็อกที่ทำไมคะ น้อยกว่า a มากกว่าศูนย์แต่น้อยกว่าหนึ่ง เมื่อเรากำจัดล็อกใช่ไหมคะ ย้ายไปไว้ฝั่งตรงข้ามอสมการจะต้องทำไม กลับด้าน ถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่าอะไรคะ เตะล็อกไป เตะล็อกไป อ่ะ เตะฐานไปล็อกหมด ถูกไหมคะ เราก็จะได้ว่าหก บวก สี่เอ็กซ์ ลบ x กำลังสอง น้อยกว่าหรือเท่ากับศูนย์ อ้าว ไม่ใช่ ต้องเป็นอะไรคะ เตะฐานมาก็ต้องเป็น ศูนย์จุดห้า ยกกำลังศูนย์ ศูนย์จุดห้า ยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ถูกไหมคะ เราพบว่าอะไร เราพบว่าเราจะแก้สมการได้หน้ากำลังสองต้องทำไม เป็นบวก ถูกไหมคะ หน้ากำลังสองติดลบทำยังไงมันถึงจะเป็นบวก เราก็เอาอะไรคูณตลอด ลบหนึ่งคูณตลอด เอาลบหนึ่งคูณตลอดทั้งสองข้าง เราก็จะได้อะไรฝั่งนี้ ก็จะกลายเป็นลบหก จากลบจากบวกกลายเป็นลบ จากบวกกลายเป็นลบ จากลบกลายเป็นบวก ถูกไหมคะ ก็จะได้ลบหก ลบ สี่เอ็กซ์ บวก x กำลังสอง จากเครื่องหมายทำไม คูณหรือหารด้วยจำนวนเต็มลบ อสมการเปลี่ยนด้าน ถูกไหมคะ อันนี้ก็จะกลายเป็นลบหนึ่งด้วย เพราะคูณทุกตัวเนาะ จัดรูปใหม่ เอาดีกรีมากไว้หน้าสุด ตามด้วยใคร ลบ สี่เอ็กซ์ ลบหก ย้ายลบหนึ่งให้มาอยู่ข้างเดียวกันซะ ลบย้ายมากลายเป็นบวก แล้วก็ทำไม มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ เขียนใหม่ได้ x กำลังสอง ลบ สี่เอ็กซ์ ลบหก บวกหนึ่งได้ ลบห้า มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ แยกเป็นสองวงเล็บได้ไหมทีนี้ ได้แล้ว ใครเหมือนกันคูณกัน อ้าว ตัวหน้าก่อน x กำลังสองได้ x กับ x ใครคูณกันได้ห้า ลบกันได้สี่ ก็คือใคร ห้า หนึ่ง ห้า ตัวกลางติดลบ เพราะฉะนั้นหน้าตัวมากติดลบ ห้าติดลบ หนึ่งเป็นบวก มากกว่าหรือเท่ากับศูนย์ อสมการมากกว่าเวลาตอบทำไงคะ ลากเส้นจำนวนถูกไหม มีใคร อันนี้ถอดออกมาเป็นตรงข้าม ถอดออกมาได้ห้า อันนี้ถอดออกมาได้ใคร ได้ลบหนึ่ง มีลบหนึ่งกับมีห้า เครื่องหมายโปร่งหรือทึบ ดูตรงไหนคะ ดูตรงมีเครื่องหมายเท่ากับ แสดงว่าเราเอาตรงที่เป็นทึบ แล้วยังไง มากกว่า มากกว่าเอาบวก จำได้ไหม บวกลบบวก ขวามือสุดเป็นบวก เราก็ไล่ไปบวกลบบวก มากกว่าเอาช่องที่เป็นบวก เพราะฉะนั้นสีน้ำเงิน ส่วนที่ครูแรงเงา อันนี้เป็นคำตอบของส่วนที่หนึ่ง ถูกไหมคะ จากนั้นเรามาดูส่วนที่สอง ส่วนที่สองบอกว่าไง เราดูหลังล็อกถูกไหมคะ หลังล็อกต้องมากกว่าศูนย์ หลังล็อกคือ หกบวก สี่เอ็กซ์ ลบ x กำลังสองต้องมากกว่าศูนย์ จัดรูปใหม่เอาลบคูณเข้า กลายเป็นใคร กลายเป็นลบหก ลบ สี่เอ็กซ์ บวก x กำลังสอง ทำไมคะ อะสมการกลับด้านกลายเป็นน้อยกว่าศูนย์ จัดรูปใหม่ได้ x กำลังสอง ลบ สี่เอ็กซ์ ลบหก น้อยกว่าศูนย์ เราพบว่าอะไร ใครคูณกันด้วยหก หกหนึ่งหก สามสองหก ไม่มีตัวไหนเลยที่ลบกันแล้วได้สี่ อันนี้ลบกันได้ห้า อันนี้ลบกันได้หนึ่ง ถูกไหมคะ ไม่มีตัวไหนเลยที่ลบกันได้สี่ แสดงว่าคำตอบเนี่ยไม่อยู่ในรูปของจำนวนเต็ม เมื่อคำตอบไม่อยู่ในรูปของจำนวนเต็ม เราก็จะมาใช้สูตร สูตรว่าไง x เท่ากับใคร ลบ b บวกลบด้วย square root b กำลังสอง ลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ a คือใคร อ้าว a คือใครในที่นี้เขียนตรงนี้ a ก็คือหนึ่ง ถูกไหมคะ a อยู่ไหน หน้า x กำลังสอง b ล่ะ b ก็คือลบสี่ อ่า เราก็ใส่ b เท่ากับลบสี่ c ล่ะ c คือลบหก เราก็ใส่ไว้ ใครชำนาญแล้ว a b c ตรงนี้จะเขียนหรือไม่เขียนก็ได้นะ ถ้าเราชำนาญแล้วเราไม่ต้องเขียนก็ได้ แล้วก็จะได้ค่ะ ลบ b ลบ c บวกลบ square root ลบ b ลบ c กำลังสอง ลบ สี่ a คือหนึ่ง c คือลบหก เห็นไหมคะ ส่วนด้วย สอง เอ ก็คือ สองคูณหนึ่ง ก็จะได้ค่ะ ลบเจอลบกลายเป็นบวก ตัวแรกได้สี่ บวกด้วยลบค่ะ อันนี้ลบสี่คูณกับลบสี่ สี่ สี่ สิบหก อันนี้หก สี่ ยี่สิบสี่ ได้ลบเท่าไหร่คะ ได้ลบ หก สี่ ยี่สิบสี่ อันนี้อ่ะ สี่ สี่ สิบหก หก สี่ ยี่สิบสี่ ลบ แล้วก็ได้ลบยี่สิบสี่ ลบเจอลบกลายเป็นบวก เป็นเท่าไหร่ สามสิบ บวกอีกสิบเป็นสี่สิบ square root สี่สิบ สาม ส่วนด้วยสอง ทำไง สี่สิบ แก้อสมการ อ่ะ ถอด root ได้เท่าไหร่ สี่สิบ ถอด root สี่สิบ สอง ยี่สิบ สอง สิบ เป็นยี่สิบ หมดแล้วอะไร สอง ห้าสิบ รากที่สองซ้ำกันสองตัว ได้สอง ดึงออกมา สองคูณห้าไม่ได้อยู่ใน root เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นเขียนใหม่ได้สี่บวกลบ สอง root สิบ เห็นไหมคะ อ่ะ พอได้อันนี้เสร็จทำไง ส่วนอะไร ส่วนสอง เวลาที่เป็นบวกลบเนี่ย หนูแยกล่างก็ได้กันพลาดเนาะ ตัดเลย สอง หนึ่ง สอง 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 สี่ สอง หนึ่ง สอง สอง หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นเราจะได้ค่า x ออกมาแล้ว x เท่ากับสองบวกลบรูทสิบ สองบวกลบรูทสิบเนี่ยเป็นเป็นค่า x เราก็ต้องเอา x เนี่ยมาใส่ลงไปในกราฟเดียวกันถูกไหมคะ ทีนี้เราไปถอดรูทรูทสิบได้เท่าไหร่ เราคิดก่อน ถ้ารูทเก้า สาม สาม เก้า แสดงว่ารูทสิบเนี่ยได้สามกว่าๆถูกไหมคะ รูทสิบจะได้ค่าสามกว่าๆถ้านักเรียนไปกดเครื่องคิดเลขก็ได้เนาะ จะได้ค่าประมาณ สามจุดหนึ่งหก สามจุดหนึ่งหก เราก็คิดก่อน อันที่หนึ่งได้อะไร อันที่หนึ่งก็จะได้สองบวกสามจุดหนึ่งหก ก็จะเป็นเท่าไหร่คะ ตัวที่หนึ่งก็จะได้ ห้าจุดหนึ่งหก ถูกไหม กับอีกตัวหนึ่ง สองลบสามจุดหนึ่งหก ก็จะได้ประมาณลบหนึ่งจุดหนึ่งหก ถูกไหมคะ อ่า เราก็มาใส่ อ่า ค่า x สองตัว เครื่องหมายมากกว่าวงกลมต้องเป็นโปร่งเนาะ ลบ อ่า ห้าจุดหนึ่งหก แสดงว่าต้องทำไม ต้องมาอยู่แถวๆนี้ถูกปะ ต้องมากกว่าห้าเนาะ เพราะฉะนั้นอันที่สองของ x อ้าว ใช้สีแดง ก็จะมาโปร่งๆตรงนี้เนาะ อ้าว มากกว่านะคะ แล้วก็อีกอันนึง ทำไม อ้าว อันนี้เครื่องหมายอะไร คุณครูดู เครื่องหมายน้อยกว่า เอาช่วงที่เป็นลบ อ้าว ขออภัย อันนี้ช่วงมันบวก เครื่องหมายน้อยกว่า เอาช่วงที่เป็นลบนะคะ แล้วก็อีกอันนึงอะไรคะ หนึ่งจุดหนึ่งหก หนึ่งจุดหนึ่งหก ก็ต้องมากกว่าอันนี้อีกเช่นกัน ถูกไหมคะ อ้าว จากนั้นเอาช่วงที่เป็นลบ เพราะเครื่องหมายน้อยกว่าเนาะ เราต้องดูเครื่องหมายดีๆนะคะ อ้าว เสร็จแล้ว คำตอบอยู่ตรงไหน คำตอบคืออยู่ในช่วงที่มันทำไมกัน ซ้อนทับกัน ถูกไหม ตรงไหนล่ะที่ซ้อนทับกัน ก็คือส่วนที่ครูแรงเงา ตรงนี้คืออะไร ตรงนี้คือเริ่มต้นจากใคร จุดนี้ก็คือ ตืดตืดตืดก็คือ สอง ลบรูทสิบ ถูกไหมคะ จุดนี้ก็คือ สอง บวกรูทสิบ นั่นเอง ถูกไหม ที่เราหามาจากค่า x นี่เนาะ อันนี้เราคิดออกมาเป็นค่าประมาณเนาะ เป็นค่าประมาณ อ่า เราก็จะได้ว่าอะไรคะ คำตอบ เพราะฉะนั้นคำตอบอันแรกวงกลมโป่งใช้วงเล็บเล็ก ถูกไหม สอง ลบรูทสิบ ไปจนถึงใคร อันนี้ทึบ ลบหนึ่ง ทึบก็คือก้ามปูเนาะ ยูเนียนก็คือเอาสองฝั่งซ้ายและขวา ฝั่งนี้คือใคร ปิดห้า ไปจนถึงใคร สอง บวกรูทสิบ แล้วก็เปิดเนาะ เนี่ยเสร็จแล้วคำตอบเห็นไหมคะ อ้าว เพราะฉะนั้นคำตอบก็คือ จากสองลบรูทสิบไปจนถึง ลบหนึ่ง อ่ะลบหนึ่งเป็นวงกลมทึบก็ต้องเป็นก้ามปูยูเนียนกับห้าไปจนถึงสองบวกรูทสิบเสร็จแล้ว เห็นไหมคะ นี่ก็คือคำตอบนั่นเองของข้อห้า จริงๆแล้วมันยากไหม มันไม่ได้ยาก มันก็เหมือนเหมือนกันกับข้อสี่ที่คุณครูบอกเนาะ อ้าวแต่มาข้อหก หลังจากที่เฉลยแล้วคุณครูบอกแล้วเนาะ คนที่ไม่ได้ทำนักเรียนจะไม่ได้คะแนนเนาะ จะต้องไปทำข้ออื่นแทนนะคะเอาข้อหกว่าไง เราพบว่าทำไมคะ ฐานเป็นสี่ ฐานมากกว่า a มากกว่าหนึ่ง เหมือนเดิม เครื่องหมายเหมือนเดิม ถูกไหม เตะฐานมาล็อกหมด เพราะฉะนั้นจะได้ x กำลังสอง บวก สี่ เอ็กซ์ ลบ สิบเอ็ด น้อยกว่า สี่กำลังศูนย์ ใครก็ตามยกกำลังศูนย์มีค่าเท่ากับหนึ่ง ได้ x กำลังสอง บวก สี่ เอ็กซ์ ลบ สิบเอ็ด หนึ่ง ย้ายมากลายเป็นลบ น้อยกว่าศูนย์ เขียนใหม่ x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ ลบ สิบสอง น้อยกว่าศูนย์ ใครคูณกันได้ x กำลังสองก็ x กับ x ใครคูณกันได้ สิบสอง ลบกันได้สี่ สิบสอง มีใครบ้าง สี่ สาม สิบสอง หก สอง สิบสอง ลบกันได้สี่ ก็ต้องคู่นี้ถูกไหมคะ หกกับสอง ตัวมากเป็นบวก เพราะฉะนั้นหกต้องเป็นบวก สอง ต้องเป็นลบบวกหกลบสอง น้อยกว่าศูนย์ อ่ะเราก็ถอด บวกตรงข้ามกลายเป็นลบ ลบสองตรงข้ามกลายเป็นบวก อ่ะลากเส้นจำนวนปึ๊บ มีใคร มีลบหกกับสอง โปร่งหรือทึบ ดูเครื่องหมาย ไม่มีเท่ากับแสดงว่าโปร่ง เราก็ใส่วงกลมโปร่ง โปร่งแล้วยังไงต่อ น้อยกว่าเอาช่วงที่เป็นลบ บวก ลบ บวก ขวามือสุดเป็นบวกเสมอ แล้วก็ไล่ไปเลย บวก ลบ บวก ไปจนกว่าจะถึงตัวสุดท้าย นี่คือคำตอบของช่วงที่หนึ่ง เสร็จแล้ว พอมาช่วงที่สองล่ะ ช่วงที่สองหลังล็อกต้องมากกว่าศูนย์ถูกไหมคะ เราจะมาพิจารณาว่าถ้าหลังล็อกมากกว่าในกรณีที่หลังล็อกมากกว่าศูนย์หลังล็อกคืออะไร x กำลังสองบวก สี่ เอ็กซ์ ลบ สิบเอ็ด มากกว่าศูนย์อ่ามากกว่า นี่มันน้อยกว่า มากกว่าศูนย์ เราพบว่าอะไรคะ สิบเอ็ด เป็นจำนวนเฉพาะ สิบเอ็ดคูณหนึ่งได้ สิบเอ็ด ไม่มีตัวอื่นแล้ว ซึ่งลบกันยังไงก็ไม่ได้สี่ เมื่อทำไม่ได้เราก็ต้องใช้อะไร สูตร เอาสูตรมาช่วย สูตรบอกว่าอะไร ลบ b บวกลบ square root b กำลังสองลบ สี่ เอ ซี ส่วนด้วย สอง เอ นะคะ อ้าว a คืออะไร a คือหนึ่ง b คือสี่ และ c คือลบสิบเอ็ด เวลาที่เราเอามา ถ้ามันมีเครื่องหมายลบ ต้องเอาเครื่องหมายลบมาด้วยนะคะ เพราะ pattern หลักมันคือ a x กำลังสอง ax กำลังสองบวก bx บวก c อันนี้คือ pattern หลักเนาะ อ้าว เราก็จะได้ว่าอะไรคะ ลบ b b ก็คือ ลบสี่บวกลบ square root สี่กำลังสองลบสี่คูณ a คือหนึ่ง c คือลบสิบเอ็ดส่วนด้วย สอง เอ a คือหนึ่ง ข้างบนก็ได้ค่ะ ลบสี่บวกลบ สี่ สี่ สิบหก สิบเอ็ด สี่ สี่สิบสี่ ลบเจอลบกลายเป็นบวก เป็นเท่าไหร่คะ สี่สิบบวกอีกสิบเป็นห้าสิบบวกอีกสิบเป็นหกสิบอ้าว รูทหกสิบ ส่วนด้วยสอง ถอดรูทหกสิบ หกสิบ สอง สาม หก สอง สิบห้า เป็นหกสิบ สิบห้า สอง สาม เนาะ สาม ห้า สิบห้า ซ้ำสองตัวได้สองรูทสิบห้า เราก็เขียนใหม่ ลบสี่บวกลบสองรูทสิบห้า ส่วนสอง เราแยกส่วนเลยก็ได้ เราจะได้ตัดได้นะคะ แยกร่างเลย เราก็ตัด สอง สอง สี่ สอง หนึ่ง สอง เพราะฉะนั้นได้แล้วว่าอะไรคะ เพราะฉะนั้น x เท่ากับ ลบสองบวกลบ รูทสิบห้า นะคะ ทีนี้รูทสิบห้า เราจะมาคิดว่ารูทสิบห้าประมาณเท่าไหร่ ถ้าสิบหก สี่คูณสี่ได้สิบหก ถูกไหมคะ สิบห้าเนี่ย สามกว่าๆแน่นอน ไม่ถึงสี่ แต่เราลองไปกดเครื่องคิดเลข เราพบว่ารูทสิบห้าเนี่ยจะมีค่าประมาณ สามจุดแปดเจ็ด เพราะฉะนั้นเราก็มาลองคิดตัวที่หนึ่ง ลบสอง บวก สามจุดแปดเจ็ด คำตอบก็จะได้ประมาณลบหนึ่งจุดแปดเจ็ด กับอีกตัวหนึ่งก็คือใคร ลบสอง ลบด้วย สามจุดแปดเจ็ด ลบเจอลบเอามาบวก เพราะฉะนั้นได้ลบ ห้าจุดแปดเจ็ด เราคิดเป็นจำนวนเวลาที่เราลงกราฟเราจะได้ลงง่าย ลบ หนึ่งจุดแปดเจ็ด เนี่ย มันมากกว่าศูนย์ถูกไหม ถ้าตรงกลางใกล้ๆสองเนี่ยเป็นศูนย์ เป็นศูนย์ ลบหนึ่งมันก็อยู่ประมาณนี้ถูกไหมคะ อีกตัวหนึ่งลบห้าก็เกือบจะถึงลบหกแต่ไม่ถึงถูกไหมคะ อ้าว ดังนั้นกราฟที่สองเราก็จะอยู่ตรงนี้ถูกไหมคะ กับตรงนี้ประมาณการเนาะ เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายอะไร เครื่องหมายมากกว่า เครื่องหมายมากกว่าแสดงว่าเอาช่วงที่เป็นบวก เราก็ต้องทำไม ไปข้างซ้ายกับไปข้างขวา เพราะฉะนั้นสิ่งที่เป็นคำตอบคือส่วนที่แรงเงาตรงนี้นั่นเองนะคะ อ้าว จุดนี้คืออะไร จุดนี้คือ ลบสอง ลบรูทสิบห้าจุดนี้คือ สองบวกรูทสิบห้าอ้าวตอบ เราได้อะไรคะช่วงที่หนึ่งต้องเป็นเปิดเนาะเราสังเกตว่าไม่มีปิดเลยเพราะฉะนั้นก็ต้องเป็นวงเล็บเปิด ลบหกไปจนถึงค่าย ไปจนถึง ลบสองลบรูทสิบห้า ยูเนียนกับใคร สองบวกรูทสิบห้าอ้าวลบสองคุณลืมลบลบสองบวกรูทสิบห้าไปจนถึงใครสองนั่นเองเห็นไหมเสร็จแล้วได้แล้วคำตอบยากไหม จริงก็ไม่ได้ยากเลย ห้องเนี้ยชอบ ชอบแบบว่าครูให้ยากให้ยากจริงๆแล้วมันก็เหมือนกันนั่นแหละ เนาะโอเคขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ